สวัสดีครับ พี่น้องทุกผู้ทุกคน ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เสียงยานะครับเด้อเสียงยาพาเลาะมื้อนี้ก็ได้มาเลาะ พี่ละครับหาเจลำไยเอาเลขหลานสาวเจลำไยเนาะ เป็นเลขเมืองนอกครับ เลขเมืองนอก ครับของหลานสาวเจลำไยเนาะ ผมก็ได้เอาตัวเลขนำเพิ่นมาแล้วครับ เวลาก็มันก็บ่ค่อยหลายเนาะครับเนาะมื้อนี้ ครับ รีบๆจักหน่อย แค่ก็ว่าหลานอยู่ทางพุ่นก็ยากเนาะครับเนาะ ยากไปยากมันครับ ครับงวดประจำวันที่1เดือนเมษาล่ะครับวันที่1เดือนเมษา66ล่ะครับเนาะ2566เนาะครับเนาะครับ เลขของหลานสาวเมืองนอกเมืองเกาหลีครับเมืองเกาหลี หัวตะมาฮอดล่ะครับฮอดใหม่ๆอุ่นๆเจ้เพิ่นว่า เจ้ใหญ่เพิ่นว่าหัวตะมาฮอดอุ่นๆอยู่นี่ครับ ครับ ผมก็ลงรถ ฮ้อนเนาะครับเนาะทั้งฮ้อนทั้งเอามื้อนี้ ฮ้อนบ่เนาะพี่น้องทั้ง FC ก็ได้ ผมคือมาฮ้อนคักซะละมื้อนี้ ครับผมก็ทั้งฮ้อนนะครับ ก็สิได้มาลงเลขให้ FC เบิ่งล่ะครับเนาะ ต่องวดครับงวดที่แล้วของเพิ่นก็ ผมควมไกลๆหน่อยๆครับ ซื้อขึ้นซื้อลงก็สิได้เนาะครับเนาะงวดว่าหันครับ เลขของเมืองนอกเกาหลีของเพิ่นก็ดีมาตลอดเนาะครับเนาะ ครับเป็น นางเอกก็ว่าได้ครับนางเอกเกาหลีพุ่นล่ะครับของเพิ่นเลขของเพิ่นเนาะครับ ก็ ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อ FC เอ้ย เพราะว่ามันอากาศมันก็เปลี่ยนแปลง แอดก็ เทิงเป็นไข้เป็นหนาวอยู่นี่ครับ ก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับเด้อ กดติดตามให้เสียงยานำนะครับเนาะ ครับสู่ไปนำกันเฮ็ดไปนำกันครับ หาแนวทาง ใหม่ๆงามๆให้ FC เบิ่งครับ ก็สิสู้ไปกับ FC นี่แหละครับ หาไปหาไปเรื่อยๆมันก็สิพอแล้วครับ แต่ละหม่องเนาะอันนี้ของเพิ่นก็ว่าดีอยู่ครับครับ บัดนี้เราเขามาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะครับเดี๋ยวผมสิจด ตัวใหญ่ๆให้ FC เบิ่ง ก่อนนะครับเนาะ ครับเลข เมืองเกาหลี หลานสาวเจ๊ลำไยเนาะ หลานสาวเจ๊ลำไยเมืองเกาหลีครับเมืองเกาหลี งวดวันที่1เดือนเมษาเดือน4นะครับเดือน4 66ครับ งวด ครับ วิ่งบนครับวิ่งบนวิ่งบนเนาะ วิ่งบน วิ่งบนบนไหน2กับ1นะครับเด้อ2กับ1ครับงามๆ เพิ่นจับคู่ให้เลข3ตัวครับเลข3ตัวก่อนเนาะครับเนาะเลข3ตัวจับคู่ให้ก็7 7 2 1 8 1 6ครับเลข3ตัวก่อนครับเลข3ตัวก่อน1 2 1 2 8ครับ เลข3ตัวก่อนนะครับ อันนี้เป็น เลขวิ่งเป็นครับเลขวิ่งเหมือนกัน1กับ2 1 2 8 2 7 4 2 7 4ครับอันนี้เป็นเลข3ตัวนะครับเนาะ เลข3ตัวกับ6 6 9ไหมครับ9ก่อน9 9 9 9 9 6 1ครับ9 6 1เนาะครับ7 2 1 8 1 6 1 2 8 7 2 2 7 4 9 6 1ครับอันนี้เป็นเลข3ตัว เลข3ตัวเลข2ตัวบัดนี้ วิ่งบนนะครับนี่วิ่งบนเลข2ตัวคือกันครับ เลข2ตัวก็มี2 2 1 1 6 1 8 2 7 2 6 2 8ครับ อันนี้เลข วิ่งบนนะครับเด้อนี่ครับวิ่งบน วิ่งบน วิ่งบนอย่างเดียว ครับวิ่งล่างครับวิ่งล่างมันบ่หลายตัวครับวิ่งล่างเพิ่นครับ วิ่งล่างเนาะ วิ่งล่าง วิ่งล่างเพิ่นก็ให้วิ่งซี่แหละครับวิ่งล่างซี่ครับ จับคู่มาให้กับซี่ จับคู่มาให้เนาะ4 4 2 4 3 4 2 4 3 4 7 4 4 8ครับ ขอโทษครับ <coughs> เกาหลีเนาะครับเนาะเลขเกาหลี นี่ เกาหลี เลขเมืองนอกเกาหลีเหรอครับ ครับ ครับนี่เป็นตัวเลข ของเมืองเกาหลีครับเลขหลานสาวเมืองนอกเมืองเกาหลีเนาะครับเนาะ ครับมาใหม่ๆสดๆร้อนๆแล้วครับ เลขหลานสาวเจ๊ลำไยครับ งวดวันที่ 1 เมษาล่ะครับ งวดวันที่ 1 เมษาเนาะ <coughs> เลขเมืองนอกเกาหลีเลขลับเมืองนอกเกาหลีเนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นก็ให้วิ่งบนมาครับ วิ่งบนมา2 2 1 2 กับ 1ครับ จับคู่มาให้เลข3ตัวครับเลข3ตัวนี่ครับ จับคู่มาให้ ก็มี7 2 1 8 1 6 1 2 8 2 7 4 9 9 6 1นี่ครับ961ครับ ครับจับ961เลยนะครับนะ961เนาะครับ961 961เนาะครับเนาะ เลข2ตัวก็มี 21 16 18 27 26 28ครับ มี เลข2ตัวเนาะเลข2ตัว ของเรากับ มี เพิ่นให้วิ่งบนเนาะเลข2ตัวของเพิ่นวิ่งบนเลข2กับ1แหละครับเพิ่นก็จับมาให้2 1ครับ2 2กับ1เนาะครับ ก็วิ่งล่างบัดนี้ครับ วิ่งล่างเพิ่นให้4ตัวเดียวครับจับคู่มาให้ก็บ่หลายตัวครับ มี4คู่ครับจับคู่มาให้4คู่ครับ42 43 47 48ครับ จับคู่มาให้เนาะ จับคู่มาให้ก็มี4คู่ครับวิ่งล่างครับวิ่งล่าง เป็นเลขเมืองนอกเกาหลีครับ ผู้ใดมักกะจัดนะครับเด้อผู้ใดขัดกะผ่านครับ อันนี้ทางช่องก็เป็นแค่แนวทางครับเป็นแค่แนวทางนำมา นำเสนอให้เบิ่งเป็นแนวทางนะครับเนาะครับ เพิ่นก็มีวิ่งบน แต่ว่าเลขวิ่งของเพิ่นนี่เขาดีดีเด้อครับพยายามจับเลขวิ่งไว้ครับเฮาเอาไปใส่ตัวใดก็ได้วิ่งครับวิ่ง2กับ1ครับเพิ่นให้งวดนี้ วิ่งล่างเพิ่นให้4ครับงวดนี้ พยายามเบิ่งเลขวิ่งเพิ่นดีๆครับเลขวิ่งเพิ่นลางเที่ยเพิ่นก็จับคู่ให้บ่ถูกเนาะครับ FC ก็สิได้เห็นตัวเนาะครับก็สิได้เบิ่งหลายๆคลิปของเจ๊ลำไยแล้วเนาะครับเนาะอันนี้เป็นเลขหลานสาวเจ๊ลำไยส่ง เอามาให้เบิ่งครับ ตัวเลขก็ได้เบิ่งเนาะครับ ครับ FC ผู้ใด มักก็จัดเด้อครับเด้อ ถ้าขัดก็ผ่านครับ ครับ ก็เป็นแนวทางนะครับเนาะครับบ่ได้หวังหยังหลายทางช่องก็ได้ เสนอเป็นแค่แนวทางครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับ บ่มีหยังก็ สู้ไปนำกันล่ะครับครับสู้ไปนำกัน เลขมันมีความเสี่ยงเนาะครับเนาะจักมันสิถูกตัวใดแน่ จักมันสิออกตัวใด ก็บ่ได้การันตีเนาะครับเนาะครับ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เสียงยาด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งติดตามแน่ครับครับ เสียงยาก็เพิ่งได้เปิดช่องบ่กี่งวดหรอกครับ ครับ ฝากเนื้อฝากตัวไว้นำครับ อันนี้เป็นเลขลับเมืองนอก เกาหลีครับเมืองเกาหลีครับของเกลำไยเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็ไม่ยังหลายเสียงยาก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าไก่อย่าให้มีเด้อครับเด้อให้มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ครับ ผมก็สิขอสวัสดีแล้วครับพ้อกันใหม่เนาะคลิปหน้านะครับเนาะสวัสดีครับ